สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทัวร์ลงโหนกระแสมาด่าว่าสนิทพิมรี่พายสิ ใครผิดผมก็อยากด่า กรรชัย แจงดราม่าเข้าข้างพิมรี่พาย อึดอัด วอนเข้าใจบางเรื่องพูดไม่ได้ ดราม่าถล่มไม่ใช่น้อย รายการโหนกระแสที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 สัมภาษณ์คุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า คุณต่าย เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าอีกแห่งหนึ่ง โรงงานที่ออกมาร้องว่าเสียหายจากการที่แม่ค้าออนไลน์พิมรี่พายเบี้ยวจนกลายเป็นหนี้กว่า 13 ล้านบาท อานัตผลิตกล่องพลาสติกค้างชำระอยู่ 1.6 ล้าน รวมทั้งทนายแก้ว ดร.มนชัย จงไกรรัตนกุล เป็นทนายคนกลางในวันนี้ ขณะที่โลกโซเชียลบางส่วนมองว่าหนุ่มกรรชัยพิธีกรเข้าข้างพิมรี่พายและดราม่าช็อตมีการหัวเราะสนุกสนานกลางรายการนั้นหนุ่มกรรชัยชี้แจงในรายการข่าวใส่ไข่ว่าอึดอัดใจหลายคนเข้าใจว่าผมนำเสนอรายการวันนี้แบบไม่เป็นกลางยืนยันไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนที่มีการหัวเราะกันเพราะเห็นบรรยากาศมันดาวมากแต่ไม่ใช่เราจะไม่ช่วยสุดท้ายก็ช่วยพาเขาไปหาทางทนายไพศาลหลายคนไม่เข้าใจมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกอากาศไปได้เป็นแนวทางกฎหมายที่อีกฝั่งเขารู้แล้วเขาก็ไปแก้ได้เราก็จะไม่พูดกลายเป็นเราไปเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราไม่ได้เข้าข้างคนมาว่าผมทำตลกผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเขาได้ยิ้มหัวเราะสุดท้ายคนมาว่าผมเข้าใจว่าคนอยากให้ผมด่าพิมรี่พายผมก็อยากด่านะแต่ผมด่าแล้วผมถูกฟ้องใครมาช่วยผมผมอยากด่ามากเลยไปทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้นะแต่ทำไมไม่ได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไล่ฟ้องด่าถ้าผมพูดอะไรพลาดไปหรือดำเนินอะไรผิดพลาดไปหรือไปพาดพิงเขามากเกินไปเขาฟ้องผมและการถูกฟ้องไม่ใช่เรื่องสนุกมาด่าผมว่าไม่เหมือนเดิมสนิทพิมรี่พายสิผมไม่ได้สนิทกับพิมรี่พายผมกับเขามีปัญหาด้วยกันด้วยซ้ำผมบอกเลยเรื่องขายอะไรผมไม่ได้เข้าข้างเขาบางอย่างผมก็ต้องอิงทางกฎหมายของทนายแก้วผมบอกไม่ได้หนุ่มกับทนายแก้วต้องจัดการพิมรี่พายให้ได้มันไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงพอผมบอกให้ช่วยรวบรัดก็มาด่าผมไปให้เขารวบรัดซึ่งเวลามี 30 นาทีทุกคนคาดหวังแต่อยากให้เข้าใจผมด้วยผมก็พยายามช่วยเขาทุกอย่างแต่บางเรื่องพูดไม่ได้พูดให้คุณสะใจไม่ได้เพราะคุณสะใจผมอาจจะถูกฟ้องได้ ล่าสุดทนายแก้วจ่อว่ามีฎีกาแบบเดียวกันที่อายุความถึง 5 ปี เรามารู้หลังจากออกรายการมาแล้ว เราคิดว่าอายุความ 2 ปีมันหมดแล้ว ก็เลยทำอะไรไม่ได้มาก คนที่พูดหรือด่าอะไรโดยไม่ดูข้อกฎหมาย ผมก็ลำบากใจจริงๆ แต่ก็อยากจะทำให้ อยากด่าให้ ใครผิดผมก็อยากจะด่า แต่ยังไม่เห็นประโยชน์ที่ผมด่าพิมรี่พายแล้วผมถูกฟ้อง เรื่องนี้กระบวนการอยู่ที่ผู้เสียหายไปจัดการแล้วมันก็มีทางจัดการด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ